ฝันเห็นปลามาดูคำทำนายฝันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง โดยทั่วไปเวลาเราฝันเห็นปลาเขาบอกว่าจะได้โชคก้อนใหญ่จะได้เงินมีโชคลาภ อาจารย์ลักษณ์นะคะ จะทำนายฝันในเรื่องของการฝันเห็นปลาว่าจะเป็นอย่างไร บอกได้เลยค่ะว่าถ้าคุณฝันเห็นปลาจะมีโชคลาภค่ะนะคะ ยิ่งปลาตัวนั้นตัวใหญ่เท่าไหร่หมายถึงโชคลาภก็จะมีมากขึ้นเท่านั้น แต่หากว่าฝันว่าเราไปจับปลาแล้วปลามันหลุดมือไปเนี่ย ตรงนี้คุณต้องระมัดระวังนะ เพราะมันมีโอกาสที่คุณจะเสียทรัพย์สินเงินทองได้นะคะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังให้มากๆเลย แล้วเวลาเราฝันเห็นปลาเนี่ยนะคะ เวลาเราจะตีเป็นตัวเลข เลขนำโชคของคนที่ฝันเห็นปลาจะเป็นเลขแปด เลขเก้า เลขเจ็ด แล้วก็เลขห้า สำหรับคนที่ฝันว่าปลาหลุดมือซึ่งเป็นลางบอกเหตุว่าระมัดระวังจะเสียทรัพย์สินเงินทอง ตื่นขึ้นมาค่ะนะคะ ในวันนั้น ให้แก้เคล็ดด้วยการที่ทำเงินหล่นจะเป็นหนึ่งบาทหรือห้าบาทก็ได้นะคะ เดินเดินไปแล้วแกล้งทำเงินหล่น ก็จะเป็นการแก้เคล็ดไม่ให้เราเสียเงินก้อนใหญ่ได้